ดูดวงความรักของคุณในอีกสามเดือนข้างหน้านับจากนี้ไปจะเป็นเช่นใดนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย High Priestess คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีเสน่ห์ โดยเฉพาะเวลาค่ำคืนโอ้โหจินตนาการเพียบ หรือเป็นคนที่ชอบ ทำงานในเวลากลางคืนจะมีแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ การแต่งตัว จะมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่จำเป็นว่าจะต้องวิ่งตามแฟชั่นขนาดนั้น เอาเป็นว่าคุณหยิบใส่อะไรอะดูเซ็กซี่ไปหมด ทำงาน อยู่ในจุดที่มีคนเห็นเยอะ นะ การเงิน ในอนาคตเนี่ยภายในอีก หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยการเงินปังมาก เกิดขึ้นจากผลงานของคุณนั่นแหละ ตอนนี้ตัวคุณอาจจะไม่สนใจกับเรื่องความรักเป็นการพักเบรก อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อย่าเพิ่งมายุ่ง ยังไม่อยากผิดหวังต่อเนื่อง ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆสิ่งใหญ่ๆกำลังที่จะมาแล้วในอนาคต หนึ่งไม้เออ King of Cup คนที่มีความอบอุ่น คนที่อยู่ไกลจากคุณ หรือเป็นคนที่ตอนนี้ยังรู้จักกันไม่เพียงพอก็ได้ จะมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ จะมีการพัฒนาโดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเดือนแปดจะเด่น แล้วก็นับจากนี้ไปอีกสามเดือนจะมีการพัฒนา สองเดือนเนี้ย หนึ่งถึงสองเดือนเนี้ย จะรู้สึกมีความนึกถึง แรกๆก็ยังเฉยๆ แต่คุณก็นึกถึงในลักษณะที่คิดประกอบแหละว่าจะนึกถึงทำไม นึกถึงเราได้อะไรบางครั้งก็ไม่เข้าข้างตัวเองอืมเพราะคุณกำลังที่จะใช้อิสระความคิดการปลดปล่อยตัวเองให้อยู่กับความสุขโดยไม่มีใคร แต่เชื่อไหมว่าคุณจะต้องมีใคร คุณจะอยู่แบบไม่มีใครเนี่ยได้อีกไม่นานหรอก เพราะด้วยผลงานของคุณความเก่งของคุณความสวยของคุณความเซ็กซี่ของคุณมันไปเตะตาคนคนนี้คนที่มี หน้าที่การงานที่ดีรูปร่างหน้าตาดีอยู่ในสังคมที่ดีมีความเกี่ยวข้องกับคุณ เขาจะไม่ปล่อยคุณแน่เพราะอะไร เขามีความคลั่งรักคุณอะแอบส่องแอบมองคุณด้วยนะ จริง เพราะว่าเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณคนคนนี้มาจริงไม่ได้มาเล่นเพราะว่ามีไพ่ของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วย จะเจอความรักครั้งใหม่ก่อนเข้ามาเขาคิดแล้วไม่ใช่ว่ามาตามอารมณ์มาด้วยเหตุผลแล้วก็หัวใจล้วนๆนะคะ แสดงความ